บทที่ เก้าร้อยเจ็ด ฝักดาบของชูร่าเขาอยู่กับเขาในลักษณะนี้เมื่อชาติก่อนหรือไม่ เหมยกงจือรู้สึกว่าสถานการณ์จริงควรจะมากกว่านั้น หลังจากการรวมร่างของทั้งสองร่าง หลังจากที่ชุดเทพสมุทรสีทองของถังซานที่พังแต่เดิม ผีสีแดงก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเป็นทางการ และออร่าบนร่างของเขาก็เปลี่ยนจากตำแหน่งของเทพสมุทรที่สว่างและกว้างใหญ่ไปสู่ตำแหน่งของอสุราที่เย็นเยือกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ดาบยาวลายปีศาจสีแดงเข้มจำนวนนับไม่ถ้วน เขาสังหารเทพทั้งสองที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วยพลังทำลายล้างภายใต้สายตาที่ครุ่นคิดของเหมยกงจือ ในท้ายที่สุดผ่านทวยเทพคู่ดูเหมือนเหมยกงจือจะมองเห็นมากขึ้น แต่การปราบปรามสิ่งประดิษฐ์ในทะเลแห่งสติไม่ได้ทำให้ความทรงจำทั้งหมดปรากฏขึ้น เมื่อเหมยกงจือตื่นเธอก็กลับไปยังที่พักตามปกติของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่แล้ว นอกจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวซูฉินยังคอยดูแลเธอที่ข้างเตียง ท่านพ่อเสี่ยวเหมยตื่นแล้ว ซูฉินเอียงศีรษะและตะโกนไปทางจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเธอ และเข้าไปหาเหมยกงจือทันทีเห็นได้ชัดว่าเหมยกงจือได้รับผลกระทบจากอสูรเอ็กซ์คาลิเบอร์เพียงวันเดียว หรือสอง เป็นยังไงบ้างจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็เข้ามาใกล้ข้างเตียงของเหมยกงจือและถามเธอว่าเธอรู้สึกอย่างไร เขาสั่นศีรษะเล็กน้อยนั่งภายใต้การสนับสนุนของซูฉิน เหมยกงจือรู้สึกว่าทะเลแห่งจิตสำนึกค่อนข้างว่างเปล่า และทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพก่อนที่จะมาที่ราชสำนักบรรพบุรุษ แม่คุณปู่ถังซานมาที่นี่เหรอ ได้รับผลกระทบจากความทรงจำในอดีต ความทรงจำของเหมยกงจือวุ่นวายในเวลานี้ และเป็นการยากที่จะเข้าใจความรู้สึกของตัวเองเล็กน้อย ฉันเคยมาที่นี่ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าเด็กคนนั้นมีโอกาสแบบไหน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ดูแปลกๆ เอ๋ เหมยกงจืองงงวย จำตรีศูนย์ทองคำนั่นได้ไหมเขามาหาไปอยู่นอกจากจะช่วยรักษาเสถียรภาพของดาบแล้ว เขายังฉีดแหล่งที่มาของตรีศูนย์ทองคำครึ่งหนึ่งเข้าไปในจิตสำนึกของคุณ นี้คุณจะใช้มันได้สิ่งประดิษฐ์สุดยอดสองชิ้นที่แม้แต่ฉันก็ไม่เข้าใจ ภายใต้การเตือนความจำของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว เหมยกงจือก็อ้าปากค้างด้วยความไม่เชื่อ ในการสัมผัสของสติตรีศูนย์ค่อยๆควบแน่นต่อหน้าเขา เหมือนกับที่ถังซานใช้เมื่อเขาต่อสู้กับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ถังซานระหว่างทางไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์เทียนหยางรู้สึกว่าเหมยกงจือได้เรียกตรีศูนย์และใบหน้าที่หล่อเหลาสุดๆของเขาก็แสดงรอยยิ้มที่พึงพอใจในทันที ตื่นเสียงของถังซานก้องอยู่ในจิตใจของเหมยกงจือการผสานกันของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองทำให้การสื่อสารระหว่างทั้งสองเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ใช่แค่การถ่ายทอดความรู้สึกบางอย่างเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป อืมมอมอ เหมยกงจือรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยและไม่รู้จะพูดอะไร เมื่อเขาปลูกฝังในจิตสำนึกถังซานก็พูดติดตลกกับเธอว่าเขาจะมอบตรีศูลทองคำให้กับเธอ แต่ในฐานะสิ่งประดิษฐ์ดั้งเดิมของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล เหมยกงจือคิดเสมอว่าถังซานจะเป็นแค่คุยสบายๆตอนนี้เหมยกงจือก็เข้าใจดีว่าถังซานนั้นมีน้ำใจกับเขาขนาดไหน และแชร์ความลับทั้งหมดกับเธออย่างไม่เห็นแก่ตัว และถ้าเธอหยิบชิ้นสองชิ้นออกมาโดยไม่ตั้งใจ พวกเขาก็ทำได้ถูกแย่งชิงโดยจักรพรรดิทั้งหมด ประดับประดาด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมมันก็กลายเป็นต้นกำเนิดของเธอด้วย ดูจากผลงานแล้วรักชาติก่อนขนาดไหนแล้วจะโชคดีแค่ไหนที่เจอเขา นี่คือโชคที่แม้แต่การกอบกู้จักรวาลก็ไม่สามารถมีได้ เมื่อได้ยินเสียงของถังซานเหมยกงจือก็รู้สึกว่าหัวใจของเขายุ่งเหยิง และถึงกับนึกถึงเรื่องตลกที่เขาเคยทำกับเธอมาก่อน เขาก็สามารถลงมาข้างล่างได้ ซูฉินมองดูลูกสาวของเธอที่กำลังจ้องไปที่ตรีศูลทองคำด้วยความงุนงง ใบหน้าของเธอเปื้อนสีแดงและดวงตาของเธอก็ดูแปลกๆเล็กน้อยก่อนหน้านี้เธอมีอาการนี้แต่ตอนนี้ดูเหมือนความทรงจำที่ไม่ดีบางอย่าง การฝึกฝนที่ดีตรีศูลและดาบอาชูราเป็นสิ่งประดิษฐ์ดั้งเดิมของเรา ทะเลแห่งจิตสำนึกของคุณมาถึงระดับที่สิบสองแล้ว และมุ่งมั่นที่จะเข้าสู่อาณาจักรของจักรพรรดิอย่างสมบูรณ์ก่อนที่คุณจะรับสมัครญาติของคุณ อัญประกาศคู่ เสียงของถังซานนั้นนุ่มนวลและไพเราะด้วยความรักและความรักไม่รู้จบ ผ่านสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมทั้งสอง มันถูกถ่ายทอดเข้าสู่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเหมยกงจือความรู้สึกนี้ทำให้เหมยกงจือรู้สึกทึ่งเล็กน้อย และคงจะดีถ้าได้รับความรักจากเขาใช่ไหม อืม เหมยกงจือตอบ คุณพูดได้เพียงคำว่าอืมใช่ไหม ถังซานหัวเราะ หืม ฮึม เหมยกงจือตัดขาดการติดต่อกับถังซานด้วยความละอายอย่างที่สุด ถังซานอดหัวเราะไม่ได้เมื่ออยู่ในรถม้า ดูเหมือนว่าการรวมตัวของตรีศูลทองคำมีผลกระทบอย่างมากต่อเหมยกงจือ เด็กหญิงตัวเล็กๆกลายเป็นคนเชื่อฟังมากกว่าปกติและดูเหมือนจะมากขึ้น หลังจากตั้งสติได้ชั่วครู่ถังซานยังคงคิดต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป บทที่ เก้าร้อยแปด การเจรจากับจักรพรรดิเทียนหยาง ตามข้อมูลที่เหมียวเซินให้มาก่อนหน้านี้ นอกจากบรรพบุรุษของต้นไม้แล้วยังมีซีสุและหัวซูอีกด้วยถังซานไม่รู้ว่าสองคนนั้นไปถึงระดับไหนแล้ว แต่เนื่องจากพวกเขาสามารถสื่อสารกันได้ บรรพบุรุษของต้นไม้ก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กันและจะไม่แตกต่างกันมากนัก ตามการประเมินของถังซานมันควรจะอ่อนแอกว่าชูซูในฐานะที่เป็นต้นกำเนิดของชีวิตของดาวฟ้าหลานหากบรรพบุรุษของวิญญาณอื่นเหนือกว่ามันก็ไม่สมเหตุสมผล บรรพบุรุษต้นไม้มีร่างกายและมรดกดังนั้นแล้วสถานการณ์ของบรรพบุรุษต้นไม้จะเป็นอย่างไรถังซานได้ตัดสินในใจของเขานับไม่ถ้วนจากประสบการณ์ของอดีตราชาเทพ รถม้าเดินทางนานกว่าสามชั่วโมงและข้ามลานบ้านของบรรพบุรุษมากกว่าครึ่งและในที่สุดก็มาถึงภูเขาศักดิ์สิทธิ์เทียนหยาง ยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ยังร้อนเหมือนเคย เมื่อก่อนนี้ถังซานก้าวเข้ามาเพื่อดูดซับพลังของเทียนหยางเท่านั้น ครั้งนี้ต่างออกไปในฐานะตัวแทนของซูซู่เขาจำเป็นต้องเจรจาจริงกับจักรพรรดิเทียนหยางให้เสร็จสิ้น เปลวไฟสีแดงเข้มควบแน่นทั่วร่างกายถังซานรีบก้าวไปที่วังเทียนหยางด้วยเลือดธาตุไฟคู่ของจักรพรรดิเงินครามและฟีนิกซ์อมตะเช่นพลังของหยางบนภูเขาเทียนหยางวันนี้ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเขาได้อีกต่อไป แต่เพียงหนึ่งนาทีต่อมาถังซานก็มาถึงประตูวังเทียนหยางแล้ว ตราสัญลักษณ์สายเลือดของต้นไม้สีน้ำเงินทองนั้นขยายใหญ่ขึ้นภายในตันเถียน ครอบคลุมจุดตันเถียนทั้งหมดถังซานก้าวเข้าสู่ชายที่มีอำนาจมากที่สุดในดาวฝ่าหลานอย่างเป็นทางการ พระราชวังเทียนจริงของจักรพรรดิเทียนหยาง เมื่อเข้าสู่วังเทียนหยางเป็นครั้งแรก ความรู้สึกแรกที่ถังซานนำมานั้นไม่ร้อน แต่เย็นเท่อย่างหาที่เปรียบมิได้ ถังซานที่เพิ่งอดทนกับออร่าที่แผดเผาบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ถูกล้างด้วยความเยือกเย็นและทันใดนั้นความคิดที่เป็นอันตรายก็ถูกส่งออกมาจากจิตสำนึกของเขา อืม แดดร้อนแผดเผาล้างความหนาวเย็นและความหนาวเย็นถังซานกระโดดขึ้นไปด้านข้างเจ็ดก้าวติดต่อกัน ผิวเหมือนหยกของเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทองอีกครั้งและในเวลาเดียวกันลำแสงสีเขียวมรกตก็ลอยขึ้นด้านหลังเขา ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเทียนหยางแล้ว เมื่อถังซานเปิดเผยตัวตนของเขาความกดดันมหาศาลก็หายไปผู้ชายที่มีความสูงประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตรและมีลักษณะเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์เอนกายอยู่บนบัลลังก์ที่จุดสูงสุดในวัง ขมวดคิ้ว จนกระทั่งตอนนี้ถังซานได้สังเกตภาพทั้งหมดของวังเทียนหยางทั้งหมด ภายในวังเทียนหยางเกือบทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าสีฟ้าจางๆและความหนาแน่นของบัลลังก์จากทางเข้าวังไปยังสถานที่ที่จักรพรรดิอยู่ในขณะนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นราวกับช่วยเขาระงับการดำรงอยู่บางอย่าง วังเทียนหยางขนาดใหญ่เต็มไปด้วยพลังแห่งหยินสุดขีด หากข่าวนี้แพร่กระจายฉันเกรงว่านางฟ้าทั้งหมดจะคิดว่าคนที่พูดประโยคนี้บ้าไปแล้ว ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองฉันจะให้การสนับสนุนเหนือการซักถาม ถ้าไม่มีอะไรแล้วคุณสามารถออกไปได้ จักรพรรดิเทียนหยางโบกมือให้ถังซานและออกคำสั่งให้ขับไล่แขกทันที สังฆราชองค์ใหม่ของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียมากนัก อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกินความคาดหมายของจักรพรรดิเทียนหยางก็คือเมื่อเขาโบกมือให้ถังซานวังเทียนหยางทั้งหมดก็สั่นเท และถังซานที่ยืนอยู่อย่างเงียบๆหน้าทางเข้าวังก็เปลี่ยนเป็นเอด้วยร่างกายสีฟ้าและสีบลอนด์ผมออร่ายังปีนขึ้นไปจนถึงระดับที่ใกล้ชิดกับจักรพรรดิอย่างไม่สิ้นสุด มาหาคุณนี่คือความหมายของบรรพบุรุษต้นไม้ ถังซานยิ้มจากนั้นใบไม้สีทองลึกลับที่แกะสลักด้วยอักษรรูนสีน้ำเงินทองก็ถูกเขาขว้างไปที่จักรพรรดิเทียนหยาง จักรพรรดิได้รับมันโดยไม่รู้ตัว และดวงตาของจักรพรรดิก็แข็งค้างในทันที ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองความต้องการของคุณคืออะไร หลังจากจักรพรรดิเทียนหยางกล่าวคำเหล่านี้ถังซานก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่สามารถควบคุมได้ และในวินาทีต่อมาเขาก็มาถึงบัลลังก์ที่จักรพรรดิเทียนหยางอยู่ ฉันหวังว่าการฝึกฝนของฝ่าบาทจะก้าวหน้าต่อไปและมีส่วนช่วยในการกลับมาของชูซู ถังซานโค้งคำนับให้จักรพรรดิเทียนหยางสิ่งที่เขาเพิ่งให้จักรพรรดิเทียนหยางไม่มีอะไรอื่นมันเป็นส่วนเล็กๆของพลังแห่งความโกลาหล สิ่งนี้เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการรวมตัวของหยินและหยางและการกำเนิดของระนาบ กล่าวได้ว่าเป็นการดำรงอยู่ดั้งเดิมและทรงพลังที่สุดของดาว และเป็นความลับขององค์การหลอมรวมของหยินและหยาง ถ้าเป็นในอดีตแม้ว่าถังซานจะก้าวไปถึงระดับจักรพรรดิแล้ว ก่อนที่เขาจะออกจากดาวฟ้าหลันเขาอาจจะไม่เต็มใจที่จะแบ่งปันน้ำแห่งความโกลาหลเล็กน้อย เหตุผลก็คือน้ำแห่งความโกลาหลนั้นล้ำค่าเกินไป มันสามารถต้านทานเก้าสวรรค์และสิบแผ่นดินได้ทำลายการดำรงอยู่ของความทุกข์ทรมานของพระเจ้า อย่างไรก็ตามตอนนี้มันมีพลังสายเลือดของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองและได้รับการยอมรับจากบรรพบุรุษของต้นไม้แล้ว น้ำแห่งความโกลาหลก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างสมบูรณ์ผ่านพลังงานชีวิตที่บรรพบุรุษของต้นไม้จัดหาให้เอง ดังนั้นประมาณสามคนสำหรับถังซานที่จะมอบมิตรภาพจักรพรรดิเทียนหยางนั้นเป็นธุรกรรมที่คุ้มค่าอย่างไม่ต้องสงสัย บทที่เก้าร้อยเก้า ตกลง จักรพรรดิเทียนหยางตอบแต่เดิมชูซูเป็นหนึ่งในคนที่มีอำนาจมากที่สุดในกลุ่มมอนสเตอร์และการกลับมาของชูซูจะเป็นประโยชน์ต่อจักรวรรดิริเช่นทั้งหมดโดยไม่มีอันตรายใดๆ อันที่จริงถังซานไม่จำเป็นต้องจ่ายเงิน สำหรับน้ำแห่งความโกลาหลจักรพรรดิเทียนหยางก็ยินดีที่จะช่วย ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าที่คุณควบคุมพลังของหยางในอนาคต ถังซานโค้งคำนับก่อนออกจากวังเทียนหยาง กลีบดอกไม้สีแดงทองตกลงไปในมือของถังซานเมื่อเขาออกจากวังเทียนหยาง นี่เป็นดอกไม้เทียนหยางที่เหี่ยวไปเมื่อเร็วๆนี้บนร่างกายของฉันมันถูกใช้เป็นรางวัลจากบรรพบุรุษของต้นไม้ หลังจากดูดซับมันจะมีผลในการชำระพลังงานชีวิตอีกครั้ง ที่หน้าพระราชวังเทียนหยางถังซานพบกลีบเทียนหยางซึ่งเขาเคยเห็นในการประมูลของศาลบรรพบุรุษและได้ดอกไม้ต่อไปหลังจากเหรียญองค์ประกอบหลายหมื่น เมื่อมองไปที่กลีบเทียนหยางในมือ สิ่งแรกที่ปรากฏขึ้นในใจคือใบหน้าของเหมยกงจือ สายเลือดนกยูงและสายเลือดไฟฟีนิกซ์เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบได้อย่างไร สองผู้ปกครองท้องฟ้าที่ต่อสู้กันมานานกว่าหมื่นปีถังซานไม่สามารถคิดวิธีที่สองได้ยกเว้นพลังแห่งความโกลาหล การได้รับดอกไม้เทียนหยางที่มีความสดดีกว่าสามารถมั่นใจได้มากกว่านี้เมื่อช่วยเหมยกงจื่อในการควบแน่นพลังของเลือดในอนาคต จุดหมายต่อไปของถังซานคือพระราชวังดีหยินที่อยู่ติดกัน ฉันเคยไปที่วังเทียนหยางหนึ่งครั้ง แต่ตามความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิเทียนหยางกับจักรพรรดิดีหยินถังซานไม่จำเป็นต้องไปที่วังหยินอีก จักรพรรดิเทียนหยางก็จะอยู่กับจักรพรรดิดีหยินจักรพรรดิกล่าวถึงเรื่องนี้แต่ก็เกี่ยวข้องกับความจริงที่ว่าฐานการเพาะปลูกของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองสำหรับหยินและหยางดินนั้นแข็งแกร่งกว่าของหยินดิน จักรพรรดิแห่งสวรรค์ดีหยินที่สวมชุดยาวสีน้ำเงินค่อยๆลุกขึ้นจากบัลลังก์ หน้าสะอาดเรียบหรูดุจน้ำในตาสว่างด้วยมนต์เสน่ห์อันร้ายกาจสมกับเป็นจอมมารแห่งราชวงศ์ถังเมื่อเห็นท้องฟ้าที่ครึ้มๆนี้ก็มีความรู้สึกดึงดูดใจ หากจักรพรรดิมังกรคริสตัลจริงๆเป็นงานศิลปะที่ตระการตาและวิจิตรตระการตาที่สุดในดาวฟ้าหลันจักรพรรดิหยินก็สามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่รวมเอาคุณสมบัติที่สวยงามทั้งหมดของผู้หญิงเข้าไว้ด้วยกัน ในร่างกายของเธอนั้นทุกอารมณ์ที่ยากจะจับคู่นั้นถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันแต่แม้ว่าอารมณ์เหล่านี้จะไม่สอดคล้องกันนักแต่ก็ยังเป็นการแสดงออกถึงความงามกลับมา เมื่อเห็นสิ่งนี้ความประหลาดใจภายในของถังซานนั้นแข็งแกร่งกว่าการได้เห็นจักรพรรดิเทียนหยางมาก ใครบอกว่าจักรพรรดิเทียนหยางแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาวิญญาณสวรรค์ทั้งเจ็ดในความเห็นของถังซานความแข็งแกร่งโดยรวมของจักรพรรดิดีหยินนี้น่าจะเหนือกว่าจักรพรรดิเทียนหยาง มีเพียงสองคนนี้เท่านั้นที่ไม่ควรต่อสู้อย่างเป็นทางการเพราะปัญหาแอทริบิวต์ดังนั้นการจัดอันดับนี้จึงได้รับการบำรุงรักษา ความสุภาพของจักรพรรดิสวรรค์ถังซานยังต้องมาที่นี่ไม่เช่นนั้นดูเหมือนจงใจเกินไปหน่อย ทันทีที่ฉันก้าวเข้าไปในวังหยินฉันรู้สึกได้ถึงรัศมีที่แผดเผาซึ่งอ่อนแอกว่าความเย็นของวังเทียนหยางเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกของจักรพรรดิเทียนหยางที่แข็งแรงกว่าจักรพรรดิดีหยิน ในดินแดนที่ไม่ใช่พระเจ้าเขาได้ฝึกฝนคุณลักษณะทั้งหมดของเขากับลักษณะเฉพาะเกือบทั้งหมดนั่นคือจักรพรรดิดีหยินทางซานมองดูเธอด้วยความชื่นชมในสายตาของเขาเท่านั้นในขณะนี้ น้ำแห่งความโกลาหลนำมาที่นี่จักรพรรดิดีหยินมองถังซานด้วยรอยยิ้มที่สวยงามเพียงครึ่งเดียวเห็นได้ชัดว่าหลังจากนั้นเพียงครู่เดียวจักรพรรดิสวรรค์ตะวันสวรรค์ได้ส่งข่าวไปแล้ว ใบไม้สีทองอีกชิ้นถูกส่งไปให้จักรพรรดิสวรรค์ใบหน้าของถังซานไม่สามารถบรรยายได้ว่าความงามแบบใดที่แสดงให้เห็นรอยยิ้มอันบริสุทธิ์ราวกับเด็กและหญ้าสีฟ้าจางๆก็ตกลงมาอยู่ในมือของถังซาน ฉันดีกว่าเทียนหยางย่าหยินที่เป็นดินนี้จะทำให้คุณมีโอกาสสามครั้งในการยืมพลังของฉัน ฉันยังสงสัยว่าพลังของหยินสุดขั้วจะถูกมองโดยเผ่าพันธุ์เช่นคุณที่ควบคุมชีวิต ฝ่าบาทสามารถลองหลอมรวมพลังของหยินและหยางได้หลังจากที่ต้นบรรพบุรุษตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ ด้วยการฝึกฝนของคุณสองคนเพื่อทำให้การหลอมรวมสมบูรณ์อย่างแท้จริง ในระดับหนึ่งมันเหนือกว่าดาวเองแล้ว ถังซานก็ยิ้มเช่นกันกล่าวว่า นี่เป็นเสียงที่บรรพบุรุษของต้นไม้ส่งมาให้ รับทราบ จักรพรรดิหยินตอบหลังจากออกจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ดีหยินแล้วถังซานก็ไม่ไปที่บัลลังก์ภูเขาของจักรพรรดิสวรรค์องค์อื่นอีกเลย แต่กลับมาที่โรงแรมเสือขาวเมื่อวานนี้ก็ผ่านไปทั้งวันแล้ว น่าจะรีบไปเสียแล้วมาที่ศาลบรรพบุรุษก่อนเวลาหนึ่งเดือนเพียงเพื่อให้มีเวลาเพียงพอในการเตรียมการของเขาให้เสร็จ ด้วยการรวมตรีศูนย์ตรีศูนย์และดาบอสูรเทพอสูรกับเหมยกงจื่อ ทั้งสองจะควบคุมเทพทั้งสองได้พร้อมกันอย่างแท้จริง และด้วยวิธีนี้ถังซานจึงรู้สึกสบายใจ นอกจากนี้การไปที่ดีหยินและเทียนหยางจุดประสงค์ของถังซานคือการส่งข่าวเท็จไปยังจักรพรรดิทั้งสอง นั่นคือชูซูจะตื่นขึ้นมาในอนาคต บทที่ เก้าร้อยสิบ นี่เป็นลางสังหรณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทั้งการซักถามของเจ้าเมืองและการซักถามของจักรพรรดิของเขาเอง ความโกลาหลรดน้ำสิ่งนี้ในการรับรู้ของพวกเขาอาจเป็นเพียงบรรพบุรุษของต้นไม้ที่เป็นต้นกำเนิดของชีวิตเท่านั้นที่สามารถเอามันออกไปได้ทั่วทั้งพรรค ในฐานะผู้ส่งสารคนปัจจุบันของชูซูถังซานก็มีประสบการณ์ในระดับเทพราชาในชีวิตก่อนหน้านี้ เขาไม่เข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริงของชูซูในระดับหนึ่งชูซูตื่นขึ้นมา แต่การตื่นขึ้นแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับสถานการณ์เท่านั้นนั่นคือในฐานะที่เป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตและศูนย์กลางของเหล่าทวยเทพทำให้กระบวนการเปลี่ยนระนาบทั้งหมดเป็นเทพเจ้าเสร็จสมบูรณ์ นอกจากนี้ทางซานไม่สามารถนึกถึงความเป็นไปได้ใดๆที่จะชุบชีวิตชูซูแต่สำหรับจักรพรรดิเหล่านี้ที่ไม่เข้าใจสถานการณ์ของชูซูโดยเฉพาะก็ยังไม่เป็นไรที่จะหลอกพวกเขา ตามคำพิพากษาในปัจจุบันของถังซาน จักรพรรดิสวรรค์ตะวันสวรรค์และจักรพรรดิสวรรค์เมฆาโลกล้วนมาถึงจุดสูงสุดของระดับจักรพรรดิอย่างไม่ต้องสงสัย และพืชที่ต่อต้านคุณสมบัติในวังของจักรพรรดินั้นจริงๆแล้วสามารถปราบปรามพวกเขาได้ในระดับหนึ่ง ความแข็งแกร่งและสายเลือดมีอยู่ สองคุณลักษณะเฉพาะของหยางในเชิงบวกและหยินสุดขั้วได้รับการปลูกฝังให้ถึงขีดสุด เมื่อคุณลักษณะเฉพาะทั้งสองของหยางในเชิงบวกและหยินสุดขั้วได้รับการปลูกฝังจนสุดโต่ง มีความเป็นไปได้ที่จะแยกตัวออกจากระนาบนี้ แต่การต้องการแยกออกจากระนาบจะต้องมาพร้อมกับการเป่าจากดาวตามคำตัดสินของถังซานเมื่อเทียบกับภัยพิบัติที่ข้าเคยสัมผัสมานั้นควรจะแข็งแกร่งแต่ไม่อ่อนแอ จักรพรรดิแห่งสวรรค์ทั้งสองไม่กล้ารับความเสี่ยงนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงได้ประสานงานและยับยั้งกันและกัน และน้ำแห่งความโกลาหลที่ถังซานมอบให้ ผลกระทบที่ใหญ่ที่สุดคือการไม่ให้พวกเขาพยายามหลอมรวมหยินและหยางให้สมบูรณ์ แต่เพื่อแก้ปัญหาเลือดของจักรพรรดิทั้งสองเองด้วยน้ำแห่งความโกลาหลเป็นอุปสรรค ความแข็งแกร่งของทั้งสองก็สามารถออกแรงได้เช่นกัน ยิ่งกว่านั้นจักรพรรดิทั้งสองจึงเต็มใจที่จะให้ถังซานเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของพวกเขาและจักรพรรดิแห่งสวรรค์เมคาดินยังให้โอกาสถังซานสามครั้งในการใช้พลังงานของเธอ หลังจากราชินีปีศาจคริสตัลถังซานได้ตระหนักอีกครั้งถึงการมีอยู่ของทั้งสองซึ่งมีความแข็งแกร่งถึงจุดสูงสุดของดาว และพลังการต่อสู้ระดับสูงที่แท้จริงของดาวฟ้าหลันค่อยๆแสดงให้เห็นต่อหน้าเขาซึ่งทั้งหมดนั้นยอดเยี่ยมมากความสำคัญต่อจักรพรรดิในอนาคต จุด หลังจากกลับไปที่โรงแรมเสือขาวและก้าวเข้าไปในห้องชุดของจักรพรรดิปีศาจถังซาน ไม่เห็นร่างของเหมียวเซินและรอยยิ้มใต้สำนึกก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ในเวลาเพียงวันเดียวเหมียวเซินก็สามารถล่องหนในเบื้องต้นได้ด้วยการหลอมรวมชีวิตของเขา จุด แสงสีฟ้าทองกระจายออกไปถังซานมองไปทางโคมระย้าเหนือหัวของเขา จากนั้นร่างสีน้ำเงินก็ตกลงมาจากเพดาน เสียงร่างกายของเขาชนกับโซฟาทำให้ถังซานยิ้ม ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปความถี่ในการดูดซึมของคุณสามารถสอดคล้องกับศูนย์กลางและสิ่งแวดล้อมเท่านั้น และความผันผวนรอบๆตัวคุณจะยังคงถูกค้นพบโดยผู้อื่น โอ้ง่ายมากพี่ชายคุณรู้วิธีกลั่นแกล้งฉัน เหมียวเซินแตะก้นของเขาที่เจ็บเมื่อเขาล้มลงและพูดกับถังซานอย่างขุ่นเคือง ไปไหนมาพี่อีกวันพี่จะไม่กลับมาแล้ว ไปเจรจากับจักรพรรดิเทียนหยางและดีหยินเพื่อให้แน่ใจว่าการซักถามของเจ้าเมืองจะผ่านไปได้ ถังซานหัวเราะ โอ้เท่านั้น ด้วยการสนับสนุนจากบรรพบุรุษศาลบรรพบุรุษจะปล่อยให้คุณผ่านไปได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลใจ เหมียวเซินเดินขึ้นไปและอยากจะจับมือของถังซาน แต่ถูกหลีกเลี่ยงโดยถังซาน เหมียวเซินเจ้าไม่สามารถฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่บรรพบุรุษของต้นไม้ได้ ถังซานขมวดคิ้วเจ้าหญิงตัวน้อยของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง อาจยังไม่เข้าใจว่าตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร ฉันรู้ฉันรู้ฉันจะกลับไปฝึกฝนและเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันให้เสร็จโดยเร็วที่สุด เหมียวเซินมองถังซานอย่างว่างเปล่า จากนั้นทำหน้าบูดบึ้งและวิ่งไปที่ห้องฝึก ถังซานรู้สึกหมดหนทางเล็กน้อยจากนั้นเดินเข้าไปในห้องของเขาอีกครั้ง ขั้นแรกให้ฉีดอาวุธศักดิ์สิทธิ์สองชิ้นให้กับเหมยกงจือ จากนั้นจึงไปที่วังเทียนหยางและวังเอิร์ธอิน แม้แต่ความแข็งแกร่งของเขาตอนนี้ก็รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย เสี่ยวเหมยคุงอยู่ที่นั่นหรือเปล่า ขณะนอนอยู่บนเตียงถังซานได้สื่อสารโดยตรงกับเหมยกงจือผ่านประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา ประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เป็นแบบเรียลไทม์โดยสมบูรณ์ แม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะฝึกฝนและหลับอยู่ก็ตาม สามารถสัมผัสได้ตลอดเวลา เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงกังวลของเหมยกงจื่อปรากฏขึ้นจริงๆในเวลาต่อมา ฉันเพิ่งไปที่วังเทียนหยางและพระราชวังเอิร์ธยิน ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยให้สามีของฉันตั้งข้อหาฉัน ถังซานกล่าว ที่บ้านของพยัคฆ์ขาวเหมยกงจื่อซึ่งเดิมกำลังนั่งสมาธิและฝึกฝนอยู่ ได้ยินคำพูดของถังซานและถอยออกจากการทำสมาธิทันที ดูเหมือนจะรู้สึกถึงสถานะของเหมยกงจื่อในขณะนี้ถังซานอดไม่ได้ที่จะหัวเราะในขณะที่นอนอยู่บนเตียง สามี เหมยกงจื่อหยุดฝึกฝนและพูดกับถังซาน